สวัสดีครับเพื่อนๆชาว X Mobile ทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วกับอเล็กนะครับ วันนี้แรกมีเจ้าตัว Rugged Phone มาอีกแล้วนั่นคือเจ้าตัว Tank Mini นั่นเองนะครับ ก็คือ 8849 นะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัว Tank mini 1 นั่นเองนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าถ้ามองในภาพเนี่ยจะเห็นว่า มันใหญ่ใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเทียบมือจริงนี่ฮะ กล่องจะแค่นี้เองนะครับ สมกับความเป็นมินิเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลย โอเค เรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเจ้าตัว 8849 นะครับหรือในนามแทงนะครับ Tank mini 1 นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเล็กนะครับนะฮะที่มากับแบตเตอรี่5,800 นะครับ ความจุ ของแรมนะฮะ 12 จิกนะครับ ROM ที่ 256 นั่นเองนะครับ display เพื่อนๆจะสังเกตเห็น 4.3 นิ้วแค่นั้นเองนี่นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของกล้อง 100 ล้านพิกเซลมาให้นะครับ กล้องหน้าอยู่ที่ 32 ล้านนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามันจะประมาณไหนอย่างไงกัน โอเคนี่ฮะกล่องก็จะเล็กๆอย่างนี้นะฮะ แล้วตัวเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับเราไปดูกันนะครับ ข้างในก็จะมี user guide blah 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 มาให้เนี่ยฮะมี วิธีการนั่นนู่นนี่คอนเซปต์มาให้เพื่อนๆได้อ่านกันนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ไม่ใช่ภาษาจีนนะฮะแล้วก็มี ในเรื่องของ QR code ให้เพื่อนๆสแกน เป็นเกี่ยวกับการันตีหรือว่าอะไรของเขาเนี่ยนะฮะ ก็ว่ากันไปนะครับ มากับเนี่ยครับ Backing Charge นะครับ มากับชาร์จทั้งหมด 33 วัตต์นั่นเองนะครับ เป็น USB C to C นี่ประมาณนี้เลยนะครับ กับแบตที่ 5,800 นะฮะ ให้มาประมาณนี้ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ เป็น Backing Charge ที่มีคุณภาพ ด้วยเหมือนกันนะฮะ ตัวสายก็จะเป็น C to C อย่างนี้ นะฮะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับในกล่องอ่ะเรามาดูในตัวเครื่องกันดีกว่า ว่ามันจะเป็นยังไงนี่ เพื่อนๆจะเห็น เล็กมากๆเลยนี่ฮะ นี่ด้านขวาก็จะเป็นปุ่ม power นะครับ แล้วก็นี่จะเป็นปุ่ม shortcut เกี่ยวกับแฟลชนะครับ จะเป็นแฟลช LED บนกับแฟลช LED ที่เป็น camping lamp นะครับเนี่ยฮะ camping light อะไรก็ว่ากันไป นะครับ ตรงนี้นี่เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้เลยเนี่ยฮะ เพื่อนๆจะเห็นด้านซ้ายนี่ก็จะเป็น volume บวกลบแค่นั้นเอง แล้วตรงนี้ก็จะเป็นถาดซิมนะครับ เนี่ยข้างหลังก็จะเป็นแฟลช LED นะฮะมีกล้องหลังเนี่ยฮะ100 ล้านพิกเซลนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ต่างๆนะฮะเป็นเซ็นเซอร์อินฟราเรดต่างๆ นานาเขาว่ากันไปนะฮะด้านหลังนี่เป็นเหล็กอลูมิเนียมนะฮะทั้งดุ้นเลยนะครับเนี่ยฮะนี่ฮะข้างล่างก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ แกะออกมานี่ก็จะเป็นที่ชาร์จ Type C กับรู Headphone Jack 3.5 มิลนะฮะปิดเนี่ยดูเหมือนไม่มีอะไรเลยครับแต่เปิดก็ประมาณนี้แล้วก็ปิดแรงๆนะครับ เพื่อที่จะไล่อากาศมันออกไป ด้านบนก็จะเป็นตัว IR Blaster กับตัวที่เป็นอินฟราเรดเอาไว้วัดในเรื่องของระยะสำหรับงานช่างนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลที่จะต้องใช้ตลับเมตรยาวๆ หรือว่าอะไรเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันมีในเรื่องของแอปนะครับที่เป็นนะฮะเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูนี่ฮะตัวนี้เลยนะฮะที่เป็นการใช้ในเรื่องของการวัดนะครับ ความสูงความยาวอะไรต่างๆ นานาได้อย่างแบบเที่ยงตรงเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเที่ยงตรงนะฮะเกือบ 99%เนี่ยครับประมาณนั้นเลยนะครับใน UI Interface ก็จะประมาณนี้เลยประมาณแท้งเลยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับ ความลื่นไหลก็ใช้ได้นะครับ มากับ Helio G99 นะครับสำหรับตัวนี้ความลื่นไหลก็จะไม่แพ้เจ้าตัวใหญ่ ๆ เลยทีเดียวนะครับนะฮะแรม 12 ROM ที่ 256 นะครับ expand RAM ได้อีกถึงเดี๋ยวจะไปดูทีนึงว่าประมาณไหนเขาเคลมว่าถึง 30 เลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าประมาณไหนกันอ๋อไม่ใช่ 30 นะครับ เป็น 24 นั่นเองนะฮะจาก 12 บวก 12 นะครับ สูงสุดเป็น 24 นั่นเองในการ expand RAM นะครับ ก็ถือว่าสุดๆเลยทีเดียวนะฮะเป็นตัวเล็กแต่ว่าเป็นตัวเล็กที่ใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับ ตัวนี้มากับ Android 13 นะครับ นี่เพื่อนๆจะเห็น โอเค เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกัน โอเค เพื่อความชัดเจนนะฮะ เรามาดูน้ำหนักของ Tank mini ตัวนี้เลยดีกว่าว่ามันจะยังไง นี่นะฮะอยู่ที่245 กรัมนั่นเองนะครับ ก็ถือว่ามีน้ำหนักพอสมควรนะครับ แต่ไม่หนักมากนะครับ มาดูความยาวกันเลยดีกว่าว่ามันจะยาวประมาณไหนเนี่ยแหละเอาตัวเวอร์เนียมาเลยก็แล้วกันนี่ฮะนี่ อยู่ที่ 120 นะครับเนี่ยครับเพื่อนจะเห็นนี่ นะครับ ความยาวอยู่ที่ 120 มาดูความกว้างกัน กว้างเท่าไหร่นะครับ วัดตามสไตล์เรานี่แหละ กว้างอยู่ที่ 57 นะครับ แล้วความหนาล่ะ ตั้งอย่างนี้เลย นี่ หนาอยู่ที่ 23 มิลนั่นเองนะฮะก็ถือว่าน้ำหนักกำลังพอดีเลยจอ 4.3 นิ้วนะครับ วัดจากแนวทะแยงนะฮะก็ถือว่าเนี่ยฮะ พกพาสะดวกนะเท่าฝ่ามือแรกเองเลยนะฮะ เนี่ยฮะให้ดูนะแนวทะแยง นี่ครับ เนี่ยก็ประมาณ 110 มิลนะครับ แนวทะแยง ตรงนี้สิต้องประมาณนี้ 108 มิล นะครับ ประมาณนั้น ก็เทียบเป็นนิ้วเอานะครับ ก็จะประมาณ 4.3 นิ้ว นั่นเองนะฮะ นี่โอเค เดี๋ยวเราไป test ในเรื่องของฟังก์ชันอย่างอื่นกัน โอเคครับเรามาพูดถึงสเปคคร่าวๆของเจ้าตัว Unihertz Tank Mini ตัวนี้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ หน้าจอที่เป็น 4.3 นิ้วนะครับ มากับแบตที่ 5,800 นะครับ ถือว่าใครที่ชอบความ light ๆนะครับ ความถนัดนะครับ แล้วก็ยิ่งเป็น Rugged Phone ด้วยนะครับ รองรับในเรื่องของ IP68 นะครับ การโยนการตกหล่นการอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันคล่องตัวมากๆเลยนะครับเนี่ย จะต้องส่งไปให้สมาชิกนะฮะแต่ว่าก็ไม่กลัวในเรื่องของการที่จะมันหล่นมันอะไร คือมันคล่องมือมากๆเลยจริง ๆนะครับ ในเรื่องของการใช้งานนะครับ แล้วก็ยิ่งในเรื่องของใครที่ต้องใช้การวัดระยะนะครับ แล้วก็อย่างสมาชิกท่านหนึ่งนะครับ ต้องเขาเรียกว่าต้องปีนป่ายที่สูงนั่นนู่นนี่นะครับ การใช้ rugged phone ใหญ่ๆ แบตยาวหนา แล้วก็ต้องมีเซ็นเซอร์ที่วัดระยะเหมือน ตัว Doogee หรือ Ulefone อะไรสักตัวหนึ่งนะครับที่มันใหญ่แล้วมันหนานะครับ การที่จะต้องปีนป่ายไปนั่นนู่นนี่นะได้ว่ามันน่าจะลำบากนะแต่ถ้าเป็นตัวนี้นะฮะเอามาจากกระเป๋ากางเกงหรือกระเป๋าเสื้อนะครับ หรือห้อยนะฮะที่มันจะมีรูห้อยอยู่นะครับ เราสามารถที่จะหยิบมาอย่างเงี้ยอย่างที่แอคบอกนะฮะหยิบมาแล้วก็จี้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 วัดระยะได้เลยนะครับเรียกว่ามันน่าจะสะดวกกับเขาแน่นอนนะครับ แล้วเขาก็ไม่รีรอที่จะตัดสินใจเอาตัวนี้ไปใช้งานนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านสมาชิกที่เลือกตัวนี้นะครับ แล้วก็ เอาไปใช้งานได้ตรงตามความต้องการของท่านนะครับ ในเรื่องของ rugged phone นะครับ หล่นมาก็ไม่ต้องกลัวอะไรนะครับ ลุยในเรื่องของฝนเรื่องอะไรในสบายๆเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะก็ใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับ น้ำหนักอยู่ที่240 กรัมก็ถือว่าน้อยมากๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของแบตนะครับ ก็ใช้งานจริง ๆนะครับว่า 2 วันนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกนะท่านสมาชิกท่านนี้นะเขาเรียกว่าแบบว่าก็เอาไปใช้เป็นมือถือเป็นตัวสำรองยังได้เลยนะครับ หรือเป็นตัวใช้งานจริงเนี่ยมันก็ใช้ได้ยาวๆได้เหมือนกันนะครับ ก็ตัดสินใจเอาตัวนี้ไปนะครับ ก็อย่างที่แรกว่านะครับ มันก็ใช้ประโยชน์ได้มากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ถึงแม้ว่าแบตจะไม่ใหญ่เกิน แต่ว่าแบต 5,800นะถ้าใช้กันจริง ๆ นะครับ แบบทั้งวันแบบหนักๆเลยนะครับ คิดว่าเหลือถึงตอนเย็นแล้วไปชาร์จซ้ำแล้วพรุ่งนี้เช้าก็เอาไปใช้ใหม่ได้อย่าง สบายๆเลย ตัวนี้สำหรับ Tank mini น่าจะถูกใจท่านที่เอาไปสายช่างนะครับแน่นอนนะฮะตัวนี้ก็ อย่างที่บอกนะครับในเรื่องของการใช้ CPU ที่เป็น Helio G99 ถือว่าแรงที่สุดในระดับ 4G แล้วครับกับนาโน เขาเรียกว่าอะไร สถาปัตยกรรมที่ 6 นาโนเมตรนะครับในเรื่องการประหยัดไฟนะครับก็ สบายๆนะครับอย่างที่บอกนะฮะ ใช้งานได้แบบลื่นไหลแน่นอนทั้งวันนะครับแรมนะฮะมากับแรม 12 นะฮะ expand ได้อีก 12 นะครับเป็น 24 นะครับแล้วก็มากับ Android 13 นะครับก็สามารถที่จะอัพเป็น 14 ในอนาคต หรือถ้าไม่อัพจริงๆเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ได้ยาวๆนะครับ Android 13 ก็ประมาณ 2-3 ปีนั่นแหละ กว่าที่มันจะแบบเขาเรียกว่าอะไร คุณภาพหรือในเรื่องของการใช้งานอะไรที่มันจะ drop ลงเนี่ยแทบจะ เรียกว่าใช้กันยาวๆเลยก็ว่าได้ นะครับในเรื่องของ Build Quality สำหรับแท้งถือว่าดีมากเลยทีเดียวนะครับในการทำนะครับ รอบตัวเนี่ยแทบจะเป็นอลูมิเนียมตลอดเลยนะครับ ก็จะมีด้านบนด้านล่างนะครับที่เป็น bumper นะครับ ก็ถือว่าไม่ต้องกลัวในเรื่องของการตกกระแทกเนี่ยมีความมั่นใจมากๆนะครับแอคเนี่ยถือเนี่ย ในการจับถือยังมีความรู้สึกว่า ไม่กลัวที่ว่ามันจะร่วงมันจะหล่นอะไรเลยนะครับ มันจับถนัดแล้วมันง่ายนะครับ ตรงนี้นะฮะเอาเข้ากระเป๋าหรือเอาเข้ากางเกงนี่ได้ดัง สบายๆเลยนะฮะก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Unihertz Tank Mini 1 ตัวนี้นะก็ให้เพื่อนๆเอาไปพิจารณากันนะครับ เนี่ยฮะ สบายๆนะฮะโอเค เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกัน โอเค เรามาดู UI ของเครื่องกันบ้างนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็จะคล้ายๆตัวแท้งเลยนะ ก็จะออก robot นะครับ ตามสไตล์เขาเลยนะครับ ก็จะเป็น เพียวนะครับ Android มาให้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นภาษาไทยนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ได้อย่างแบบคล่องตัวที่เป็นภาษาไทยนะฮะ Google ก็ มาแบบสบายๆเลยนะครับเนี่ยฮะ เพื่อนๆจะโหลดเกมโหลดอะไรเล่นนะครับ ก็ได้สบายๆนะครับตรงนี้เรามาดูในเรื่องของ setting ข้างในกันเลยดีกว่านะครับ setting ข้างในนะครับ ก็จะมีภาษาไทยมาให้นะครับ ก็จะไม่มีอะไรมากนะก็จะมีอย่างที่บอกนะฮะมี Intelligent Assistant นะครับ ก็จะมี การ ใช้งานตัวเครื่องต่างๆนะครับ ให้ เป็นการช่วยเหลือนะครับ เพื่อนๆก็เอาไป setting นะครับต่างๆนานานะครับ เป็น shortcut setting นะครับ ตัวนี้นะเราสามารถที่จะเปลี่ยน นะฮะ ฟังก์ชันตรงนี้ได้นะครับ เพื่อนๆจะใช้ฟังก์ชัน key หนึ่งเนี่ยเป็นอะไรนะครับ เพื่อนๆก็เลือกเอานะครับ เป็น camping light นะครับ เป็น PTT key นะครับ ก็ อันนี้ก็คือเป็น Walkie Talkie Walkie Talkie นั่นเอง หรือจะให้เป็นอะไรนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะตั้งนะฮะตัว2นะฮะจะใช้เป็นอะไรนะฮะ shortcut setting หรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะตั้งกันได้นะครับ ก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้นะฮะแล้วก็การแจ้งเตือนนะฮะก็แจ้งเตือนได้ดีทุดีดีทีเดียวนะครับ การแสดงผลต่างๆ นานานะครับ ก็ให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็เนี่ยฮะก็สามารถที่จะ setting ได้ตามความต้องการของเพื่อนๆเลยนะครับ ความปลอดภัยหน้าจอล็อกตรงนี้นะฮะก็สามารถที่จะตั้งได้นะครับ ว่าจะให้เป็นยังไงเนี่ยตรงนี้ก็คืออัปเดตอะไรเรียบร้อยแล้วความปลอดภัยนะครับ อย่างที่บอกนะฮะหน้าตาของ UI Interface นะครับ Setting ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะตัวนี้ก็ใช้ตั้งค่าได้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่โอเคนี่ครับ My device นะฮะก็จำเป็นประมาณนี้มากับ Android 13 out of box กันมาเลยนะฮะเขาก็จะแจ้งได้ให้เรานะครับ ในเรื่องของการอัปเดตนะครับ ก็จะมีมาให้อัปเดตนะฮะก็เช็คอัปเดตกันจากตรงนี้เลยนะครับนี่โอเคผ่านป้ายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของperformance กันนะครับ โอเค เรามาดูที่เป็นเรากันเลยดีกว่านะครับ ด้านนี้เป็น fingerprint นะครับในตัวนะครับ ปุ่ม power แล้วก็เป็น fingerprint ในตัวนะถือว่าโอเคเลยนะถนัดมือนะครับ พอดีนิ้วโป้เลยนะครับ ออกมาสกรีนสแกนนิ้วปั๊บเลยนะครับ ก็ประมาณนี้อ่ะมาดูที่เป็นเรากันเลยดีกว่า เรามาดูความเร็วพื้นที่การจัดเก็บภายในนะครับ ว่าเขาเคลมมาเป็น UFS นะครับ 2.2 ดูซิว่าจะประมาณไหน sequential read sequential write จะประมาณไหนเรามาดูกันเลย ก็โอเคเนี่ยฮะก็ตามที่พูดเลยนะครับ read อยู่ที่ 900 นะครับ write อยู่ที่ 800 กว่านะครับตีซะพันพันนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ถือว่าเร็วดีเลยทีเดียวนะครับอ่ะเรามาดูในเรื่องของ GPS นะครับว่าใช้ได้ดีขนาดไหนถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเล็กนะครับ โอเค มาดู in view in use กันนะครับ โอ้โห 20 21แล้วครับ 24 26 27 in view นะครับ in use 27 ตามมานะครับ 28 ละนะครับ in use ไปที่ 35 นะครับ ถึงนาทียังเนี่ย ยังไม่ถึงนาทีอยู่ที่ 35 จะเกิน 40 ไหม ดูแล้วจะนิ่งอยู่ที่ 35 นะครับก็ถือว่า GPS พอใช้นะครับ พอใช้ถึงขั้นดีเลยทีเดียวนะฮะตัวนี้นะฮะก็ถือว่า in view in use ใช้ได้นะครับ 37 อ้าวพุ่งขึ้นไปนะฮะจะเกิน 40 ละถือว่าใช้ได้ดีเลยนะฮะเข้าขั้นดีเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับทิ้งไปนะอาจจะเกิน 40 ได้ นะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ แต่ว่าก็ไม่ถึงว่าดีมากนะ แต่ดีเลยนะฮะใช้ได้ ถึงแม้จะเป็นตัวเล็กใช้ได้สบายๆอ่ะมาดูในเรื่องของ multi-touch นะครับ ตัวเล็กจะ multi-touch เท่าไหร่เรามาดูกัน 10 จุดไหมโอ้โห ได้แค่ 5 นะครับ ก็ประมาณนี้นะถ้าเล็กนี่ได้ 10 จุดนี่ได้ฮากันเลยทีเดียวนะครับ โอเค เรามาดูในเรื่องของเซนเซอร์นะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เซนเซอร์นี่ มาครบๆเลยนะครับ Gyro ก็มานะครับเนี่ยลื่นๆเลย และที่สำคัญเนี่ย pressure sensor ก็มาด้วย ถือว่า แท้งเนี่ยให้เซนเซอร์มาครบกว่าชาวบ้านเขานะครับ ในบรรดา rugged phone นะถือว่า มาตรฐานของเขาเนี่ยต้องให้ pressure sensor มาด้วยนะครับ pressure sensor ก็มาให้นะครับ ก็ถือว่า ดีเลยทีเดียวนะครับ มาดูในเรื่องของ touch sampling rate นะครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย นะครับ ก็อยู่ที่ 120 นะครับ ตามมาตรฐานนะครับ เอา 60 ไปลบนะครับ โอเค ผ่านไปนะครับอ่ะยังไม่ผ่านเรามาดูในเรื่องของการจับ Wi-Fi กันเลยดีกว่าว่ามันจะประมาณไหน โอเค เขียวไม่ดูดูเหลือง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11อ๋อตัวแดงมาละ ตัวแดงมาอีก 4 นะฮะก็ถือว่าWi-Fi ดีนะครับ เข้าขั้นดีเลยนะครับนะฮะแต่ก็ไม่ถึงกับดีมากนะครับ แต่เข้าขั้นดีเลยนะครับ จับมาได้ขนาดเนี้ยเหลืองได้ประมาณ 10 นะครับ แดงก็ถือว่ายังจับได้นะครับเนี่ยในลักษณะที่แรกอยู่ เนี่ยฮะกลางทุ่งนานะครับ ก็สีเขียวบ้านเราไม่ต้องไปดูนะครับ ดูสีเหลืองบ้านคนอื่นเขานะครับ ก็สามารถที่จะเกิน 10เนี่ยก็ถือว่าดีนะครับเข้าขั้นดีนะแต่ก็ไม่ถึงดีมากนะครับ แต่ก็ถามว่าใช้คำว่าดีมากได้ไหมสำหรับตัวเล็กก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวเล็กนะก็แทบจะไม่มีตัวไหนที่จะ เขาเรียกว่าภาครับสัญญาณในวางนะครับก็ทำ build quality มาได้ดีนะครับ รับได้ดี โอเค ผ่านไปในเรื่องของperformance นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกัน โอเค เรามา test ในเรื่องของการวัดระยะกันนะครับ จากตัวแอปตัวนี้นะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับ จากที่นั่งของแอคนะครับ ไปถึงต้นไม้ต้นนู้น เพื่อนๆจะเห็นนะครับเป็นต้นสักนะครับ ต้นใหญ่ๆต้นนู้นนะครับ เดี๋ยวซูมไปให้เพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยฮะ เป็นต้นสักเนี่ยครับต้นนี้ นี่ต้นสักเนี่ยนะฮะต้นสักต้นนี้ นะฮะจากระยะที่แรกนั่งอยู่ นะครับ ดูซิว่ามันจะ มีความ ไกลเท่าไหร่นะครับ ระยะมันจะประมาณไหนอ่ะโดยใช้แอปตัวนี้นะครับ ก็แอปพลิเคชันก็ใช้ง่ายๆนะครับ เพราะมีในเรื่องของไอคอนมาที่อยู่ที่ หน้าจอเลยนะครับ เราก็ accept ไปเนี่ยฮะมันก็จะมีมาให้ในเรื่องของการวัดนะครับ เราก็แค่กดไปทางวัตถุเนี่ยฮะมันมีให้เราเลือกว่าจะเลือกเป็นแบบ distance หรือเป็น area measure นะครับ หรือจะเป็น volume อะไรต่างๆ นานา มีในเรื่องของ เนี่ยครับต่างๆ นานานะครับในเรื่องของการวัดนะครับ ก็ วัดไปอ่ะเรามาวัดกันเลยดีกว่าว่ามันเท่าไหร่นะครับ กด start เลย ปึ้ง start เนี่ยกด start แล้วเรามาวัด นะฮะ นี่นะครับระยะ 20.225 เมตรนะครับก็จะมีเลเซอร์เพื่อนๆจะเห็น นะฮะเอาอีกทีนึง ว่ามันจะถูกต้องเหมือนเดิมไหม นี่ อ้าว กลายเป็น 4.2 4.20 เมตรใช่ครับประมาณนั้นเมื่อกี้20เนี่ยมันไม่ใช่ละ นะฮะเอาอีกทีนึง4.2 นะครับก็จะประมาณนี้เหมือนเดิมนะครับก็จะประมาณนั้นนะครับเวลาเรา ส่องไปนะครับมันจะมีเลเซอร์เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นไม่รู้ว่ามันจะถ่ายติดไหม นะครับ เนี่ยฮะเลเซอร์มันก็จะมี ออกมานะครับปุ๊บมันก็จะออกมานะฮะให้ดูใหม่ นี่ครับมันจะมีเลเซอร์ออกมาเนี่ยประมาณนี้นะครับ นี่ให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะครับเดี๋ยว เราจะจับไปที่ ต้นไม้เลยนะครับปึ๊บ ทีนึง แล้วก็ พอยิงเลเซอร์ไปนะเพื่อนๆจะเห็นนะฮะว่ามีเลเซอร์อยู่ตรงต้นไม้นะครับนะ ก็จะประมาณไหนเรามาดูกัน นี่ 4.2 จริงๆด้วยนะครับก็คือค่าที่ ให้มาได้ดีเลยนะครับ ตรง ในส่วนของฟังก์ชันนะครับก็อย่างที่บอกนะก็สามารถที่จะวัดเป็นเส้นตรงนะครับเป็น พื้นที่นะครับเป็นลูกบาศก์นะครับแล้วก็เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับก็สามารถที่จะตั้งค่าในการวัดนะครับระยะได้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเลือกว่าคุณจะเลือก unit นะครับให้เป็นเมตรนะครับหรือเป็นฟุตนะครับจาก จะใช้จาก ข้างบนนะครับวัดหรือว่าตั้งแต่ ท้ายของเนี่ยครับ ของมือถือนะฮะเป็นระยะเริ่มต้นนะก็แล้วแต่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับก็ แรกว่าด้วยความสะดวกนะก็ใช้ด้านบนนะครับเป็นระยะเริ่มต้นของการวัดจะดีที่สุดนะครับก็ เมื่อไหร่ก็ตกลงไปนะครับอันนี้ก็คือฟีเจอร์ที่เด่นๆของเจ้าตัวนี้นะครับและอีกตัวหนึ่งนะครับฟีเจอร์ที่แรกบอกว่า ในแท้งนะครับ ตัว 8849 นะครับ Unihertz เนี่ยเขาก็จะมีในเรื่องของเนี่ยฮะ IR Blaster นะครับก็คือรีโมทนะครับเป็นรีโมทในการใช้เครื่องไฟฟ้าเกือบทุกค่ายนะครับ เนี่ยฮะของบ้านเราเลยนะครับบางทีบ้านเรายังไม่มีเลยนะครับก็เลือกใช้เอานะไม่ว่าจะเป็นทีวีวิทยุโทรทัศน์ อะไรประมาณนี้นะครับ ใช้ได้หมดเลยอย่างยกตัวอย่างทีวีนะฮะก็จะมีหลายๆยี่ห้อเลยนะบางยี่ห้ออย่างที่บอกแล้วยังไม่รู้จักเลยก็มี นะครับตรงนี้ก็เป็นอะไรที่แรกชอบมากนะฮะในเรื่องของ Unihertz ที่เขาให้มานะครับนอกนั้นก็จะมีในเรื่องของ ฟังก์ชันที่เป็น Rugged Phone นะถือว่าให้มาเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ วัดค่าต่างๆ มี pedometer มี alarm นะครับ มี เนี่ยฮะ pressure sensor นะครับ เอาไว้วัดในเรื่องของระดับความสูงนะฮะก็ถือว่าเซนเซอร์เนี่ย เป็น Rugged Phone อีกตัวหนึ่งที่ให้มาครบๆเลยนะครับ เอาว่ากันแบบตรงไปตรงมาครบกว่าพวกเจ้าตัว Ulefone พวก Umidigi หรือ Doogee อีกนะครับในบางรุ่นนะครับนะฮะเนี่ย Unihertz เกือบทุกรุ่นเนี่ยให้มาได้เกือบหมดนะครับ Underwater ถ่ายใต้น้ำก็ให้มาเนี่ย Lighting Cam นะครับก็มีมาให้นะครับเป็นฟังก์ชันที่สามารถที่จะเลือกใช้ได้อย่างแบบง่ายดายเลยนะครับ ก็จะใช้แบบ Full Bright นะครับ Half Bright หรือSlightly นะครับก็คือให้แสงมัน เบาลงมาหน่อยนะครับ ก็คืออ่อนกลางเข้มว่าอย่างนั้นเถอะนี่ฮะถ้าเราเปิดเป็นเข้มนะฮะสมมติเรา เปิดนะครับ เดี๋ยว test ให้ดูนะครับ ก็สมมุติว่าเรา เนี่ยคือระยะในการตั้งนะเราก็สามารถจะตั้งได้นะครับ นี่นะครับเราเปิดเลยนะฮะตัวนี้เปิดปุ๊บ สมมติเราเปิด ตัวนี้มันจะเป็น shortcut อยู่แล้วนะครับ อ๋อตอนนี้แบตเตอรี่มันต่ำนะครับ มันก็เลยยังไม่ให้เปิดนะครับตอนนี้นะฮะแต่ว่ามันสามารถเลือกได้นะครับเนี่ยฮะสูงกลางต่ำนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะกดตัวเนี้ย ไฟ LED ตรงนี้ก็จะเปิดขึ้น กดตัวนี้ไฟ LED ข้างบนนี้จะเปิดขึ้นนะครับ ตรงนี้กดค้างนะครับ แต่ตอนนี้ แบตมันต่ำนะครับ มันก็จะเป็นการ save แบตเตอรี่นะครับ มันก็จะไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยว test มาให้เพื่อนๆดูแล้วก็จะ ให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ โอเค นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็จะมีในเรื่องของ NFC ด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะบวกการ์ดเข้าไปนะครับ เป็น อาจจะเป็นการ์ดในการชำระบิล หรือว่าการ์ดที่ว่าใช้จ่ายอะไรต่างๆ หรือการ์ดอะไรก็แล้วแต่ที่มันสามารถใช้ NFC เราก็สามารถที่จะ add การ์ดเข้าไปในนี้เพื่อความสะดวกสบายนะครับ ไม่ต้องพกการ์ดไปเยอะๆนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันที่คล้ายๆกับ Rugged Phone ทั่วไปนะครับ ก็ประมาณนี้ โอเค ก่อนไปดูในเรื่องของวิดีโอและรูปภาพกันนะครับ เรามาดูเซ็นเซอร์ของกล้องหลังและกล้องหน้ากันนะครับ กล้องหลังกับกล้องหน้านะครับ ตัวนี้มีกล้องอยู่ 2 กล้องนะครับ กล้องหลัง 1 ตัวนะครับ กล้องหน้า 1 ตัวนะครับ กล้องหลังนะครับใช้เซ็นเซอร์ของ OmniVision นะครับ กล้องหน้าใช้เซ็นเซอร์ของ Samsung นะครับ รหัสอะไรแล้วก็ลืมไปแล้วนะครับ แต่ว่าก็เป็นตัวกลางๆนะครับ ไม่ได้ว่าเป็นตัวจ๋ามากอะไรนะครับ แต่ว่ากล้องหลังเนี่ย 100 ล้านเมกะพิกเซลนะครับที่ Test เนี่ยก็ถือว่า ชัดเจนในประมาณหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ถ้าใครไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่มายในเรื่องของว่ามันต้องแบบ คมจ๋าหรือว่าต้องแบบถ่ายออกมาได้เหมือนกับ flagship ที่ราคาเป็น 2-3 หมื่นนี่ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าความคมความอะไรเนี่ยถือว่าใช้งานได้เลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตอนกลางวันและตอนกลางคืนนะครับ แต่ตอนกลางคืนเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของ noise เยอะหน่อยนะครับ ก็ตัวนี้ไม่มีในเรื่องของการถ่ายกลางคืนนะก็เป็นธรรมดานะครับให้มาประมาณนี้ราคาประมาณนี้ตัวมินิเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ ประหยัดแล้วก็ถูกที่สุดในบรรดาตัว เขาเรียกว่า Rugged Phone Mini ด้วยซ้ำไปนะฮะในความรู้สึกของแอร์เองนะครับ เพราะว่ามีฟังก์ชันอะไรต่างๆมาให้นะครับ เกี่ยวกับ งานช่างนะครับ ก็ เทคโนโลยีมันก็จะย่อมาเล็กลงด้วยนะครับ หลาย ๆ อย่างนะครับ มันก็จะทำให้ราคาเนี่ยถือว่าไม่ถึงหมื่นนะครับ แต่ว่าออกมาทำได้ดีขนาดนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Unihertz นะครับแบรนด์นี้นี่น่าจับตามองในอนาคตนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่อยากให้เอาแท้ง3มานะครับ ก็รอกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสจะเอามาให้ดูกันแน่นอนนะครับ ในส่วนของเรื่องกล้องนะครับ กล้องหน้ากล้องหลังนะครับ ก็เป็นอะไรพื้นๆนะครับ ธรรมดานะครับ กล้องหลัง100 ล้านก็ถือว่าคมชัดประมาณนึงเลยนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูในรูปภาพที่แรกจะโพสต์ให้เพื่อนๆดูก็แล้วกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีในส่วนของ shortcut key ที่เป็นแฟลชนะครับ LED นะฮะที่บอกกับเพื่อนๆไป เบื้องต้นแล้วนะครับ ก็ประมาณนั้นภาษาไทยมีมาให้นะครับ Google Certify มาให้เรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆไม่ต้องกลัวกันนะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของวิดีโอและรูปภาพกัน โอเคครับผมและนั่นคือทั้งหมดทั้งมวลนะครับของเจ้า Unihertz Tank Mini เจ้า Tank 2 ตลอดเลยนะครับ Unihertz Tank Mini ตัวนี้นะครับเป็น Rugged Phone IPS 68 นะครับ ตัวมินิตัวที่ได้ confirm ว่าใครที่ชอบความมินินะครับ ใครที่ชอบ ฟังก์ชันวัดระยะนะครับ ตัวนี้เป็นตัวจบของท่านแน่นอนนะครับ ซื้อไปไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับเจ้าตัว Unihertz Tank Mini ตัวนี้นะครับ พกพาไว้สแกนจ่ายนั่นนู่นนี่ได้อย่างสบายๆเลย ไม่ต้องกลัวมือถือร่วงหล่นหรือว่าหายอะไรทั้งสิ้นนะครับ ในเรื่องของการใช้งานแอปธนาคารในไทยใช้ได้สะดวกสบายนะครับ ทุกธนาคารไม่มีแฮงก์นะครับ ประมาณนั้น โอเคสำหรับวันนี้นะครับ เจ้าตัว Unihertz Tank Mini นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมนะครับ แล้วก็เช่นเคยนะครับ ถ้าอยากให้แรกมีรีวิวมือถือแปลกๆ ใหม่ๆ เข้ามาให้เพื่อนๆได้เป็นข้อมูลกันนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งได้ยิ่งดีนะครับ จะได้เจอแอดแอคได้ทันท่วงทีนะครับ แล้วก็ใครอยากถามในเรื่องของมือถือนะครับ ก็แอด Line ID นะครับ Extra Mobile มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ Tank Mini ลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ